สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูตำสองเกลอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยนะคะ สองเกลอของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหมูยอกับหอยเชอรี่นะคะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มีหมูยอลวกนะคะ หอยเชอรี่ต้มสุกแล้วนะคะ เส้นมะละกอ พริกจินดาแดง มะนาว มะเขือเทศ น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงนัว น้ำตาลทราย แล้วก็กระเทียมนะคะ ก่อนที่เราจะไปตำนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยพริกจินดาแดงนะคะ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็ผงเพิ่มความอร่อยนะคะ จากนั้นก็ตำเลยค่ะ พอพริกพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศเล็กลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ ก็บี้ให้แตกนะคะ เพื่อระวังการกระเด็นเข้าตานะคะ ต่อไปก็ใส่มะเขือเทศลูกใหญ่ลงไปนะคะไก่ขันตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะตอนนี้เราตำอยู่ที่บ้านยายนะคะ ต่อไปก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ จากนั้นก็ตำให้เข้ากันค่ะ ต่อไปก็เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ชิมรสตามชอบเลยค่ะ นี่นะคะ หอมมากๆเลยนะคะ น้ำปลาร้านัวมากนะคะ พอได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ เราก็จะใส่สองเกลอของเราลงไปเลยนะคะ หมูยอกับหอยเชอรี่นะคะ หอม ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่เส้นมะละกอลงไปนะคะ เราไม่เน้นเส้นนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับตำสองเกลอของเรานะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะก่อนจบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องแม่โบพากินด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ